คำถามที่มักจะเกิดขึ้นในใจของเราอยู่เสมอก็คือว่า เมื่อเรากำลังเผชิญสถานการณ์ใด ๆ อยู่ และสถานการณ์นั้นมันกระทบกระเทือนจิตใจของเรา สถานการณ์นั้นมันกระแทกกระทั้นเข้ามาในใจของเรา มันส่งผลที่ไม่ดีในจิตใจของเรา เราจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นยังไง เมื่อคิดดูตรงนี้นะครับ โดยประสบการณ์ของผมก็คือว่า ถ้าหากว่าเราตอบสนองกลับไปในลักษณะที่แรงมาก็แรงไปนะครับ ตอบสนองแบบว่ารุนแรงกลับคืนไป มันไม่ได้ส่งผลดีต่อสภาพการหรือสถานการณ์นั้นที่จะลุล่วงไปได้อย่างดี หรือมีการพัฒนาขึ้นในทางที่ดี หรือมีจุดสำเร็จที่ดีได้ กลับกลายเป็นว่าสถานการณ์อาจจะยิ่งย่ำแย่ลง มีปัญหามากขึ้น แล้วก็รุนแรงมากขึ้น จิตใจที่สามารถที่จะคิดได้ว่าเราควรจะตอบสนองอย่างไรนั้น ผมได้มองดูที่องค์ผู้เป็นเจ้าของเราครับว่าพระองค์ทรงมองดูเราอย่างไร พระองค์ทรงมองดูชีวิตของเราอย่างไร และผมเมื่อได้อ่านในพระคัมภีร์ผมได้ค้นพบว่าพระเจ้าพระลักษณะหนึ่งของพระองค์ที่สำแดงออกอย่างชัดเจนก็คือการที่พระองค์ทรงมีใจเมตตา การที่พระองค์ทรงมีใจเมตตานั้น เราสังเกตได้ว่าพระองค์มีใจเมตตาต่อเรา เพราะว่าพระองค์ทรงรู้จักเราดี พระองค์ทรงรู้จักถึงความอ่อนแอในชีวิตของเรา พระองค์ทรงรู้จักถึงความแข็งแกร่งในชีวิตของเรา พระองค์ทรงรู้จักถึงศักยภาพของเรา และพระองค์ทรงรู้จักใจของเราดีว่าเรานั้นเป็นอย่างไร ใจเมตตาของพระองค์ก็คือการที่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณและความรักของพระองค์ในการดูแลชีวิตของเราเมื่อเราได้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์แล้วก็พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา นั่นเองเมื่อเรากำลังเผชิญปัญหาอะไรหรือเผชิญอุปสรรคอะไรหรือสิ่งที่กำลังเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะตอบสนองต่อบุคคลนั้นที่สร้างเรื่องให้เราต่อสถานการณ์นั้นที่สร้างปัญหาให้เราอย่างไร ก็คือการตอบสนองด้วยใจเมตตา การสำแดงใจเมตตาออกไปนั้นจะทำให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะดำเนินการกับสถานการณ์นั้นๆอย่างไร เพราะว่าเรามีใจเมตตาเป็นตัวตั้งนี่ เราก็จะไม่ตอบสนองแบบแรงมาแรงไปละ เราจะตอบสนองด้วยวิธีการที่หาวิธีการที่มีทางเลือกที่ดีขึ้นได้ เพราะว่าเราเมตตาต่อคนนั้นนะ เพราะว่า เอ๊ะ เรามองดูเขาเนี่ยเขาทำไม่ดีต่อเรา เราเมตตากับเขาก่อน แล้วก็ดูซิว่าเราจะตอบสนองอย่างไรให้มันส่งผลที่ดีขึ้นมาได้ การตอบสนองด้วยใจเมตตานี่แหละ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ สถานการณ์ การแก้ปัญหานั้นออกมาได้อย่าง ดีมากขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะสามารถสำแดงใจเมตตาออกไปได้ คำถามก็คือว่าเราจะสามารถสำแดงใจเมตตาอย่างที่พระเจ้าทรงเมตตากับเราได้อย่างไร เราเองก็ต้องรู้ว่า สถานการณ์นี้นะ มันยากนะแต่เราขอพึ่งพระเจ้าเราขอพึ่งพระองค์ที่ พระองค์จะสวมจิตใจที่เมตตาในชีวิตของเราเพื่อเราจะสำแดงความเมตตานั้นออกไป ให้คนอื่นได้เห็นได้ว่าเราสำแดงความเมตตาออกไปในสถานการณ์นั้นๆต่อคนเหล่านั้นได้การสวมใจเมตตาด้วยความรัก ก็จะส่งผลเลิศ กับสถานการณ์นั้นส่งผลเลิศต่อชีวิตของเรา